Old MacDonald had a farm.
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาที่สวนสัตว์ หนูไม่รู้ชื่อสวนสัตว์ มาที่สวนสัตว์เปิดใหม่ที่คลองสี่นะคะ พาเพื่อนมาด้วยเพื่อนเพื่อนที่จะเป็นสมาชิกมา เพื่อนที่จะเป็นสมาชิกใหม่ใน ในกลุ่มเราเป็นในห้องเราไปแล้วนะคะ แต่แต่ก็คือบางทีเพื่อนก็ไม่ได้อยู่ สวัสดีค่ะ
And on his farm
ตัวจริง ตัวจริงเองตัวจริงเองตัวจริงตัวจริงเลย
Had a farm, E I E I O.
ไม่ไม่ไม่อันนี้น่ารักกว่า
E I E I O.
คนถ่ายรูปของที่นี่นะคะก็จะจะเป็นศาลาเนาะแล้วก็จะมีเหมือนหัวเรือตรงนี้แล้วก็จะมีป้ายก๋วยเตี๋ยวเรือให้ถ่ายรูปได้นะคะ แล้วก็มาบอกมีบอกด้วยว่าศาลาน้ำหนักรับน้ำหนักได้กี่คน
Farm, E I E I O.
ตรงนั้นเขาบอกว่าระวังตกน้ำเฉยๆ
Old MacDonald had a farm, E I E I O. And on his farm he had some ducks, E I E I O.
ไปไปต่อ ไปต่อเถอะ
Here, there, everywhere. Old MacDonald had a farm, E I E I O.
น้องอยู่นี่น้องเต่าน้องน้องน้องมาทำอะไรที่กองฟางอะลูก
And on his farm he had some sheep, E I E I O. With a here and a
โอเคตอนนี้ก็อยู่กับตุ๊กตาซึ่งมันมีอายุเฉลี่ยถึงแปดร้อยถึงหนึ่งร้อยปีเลยนะทุกคน ก็คือตัวใหญ่จะใหญ่มากๆ
แสดงว่าในนั้นน่าจะตัวใหญ่มากๆเลยแหละ
บาง บางอันก็จะแบบถึงสองร้อยปีกว่าๆเลยนะประมาณสองร้อยห้าสิบปีขึ้น อันนี้ไม่แน่ใจว่าถึงสองร้อยห้าสิบปีหรือเปล่านะ อันนี้คิดว่า
MacDonald had a farm, E I E I O. And on his farm he had a cow, E I E I O. With a here and a there, here a there.